เพื่อนๆ FC ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ลุงบุญพาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติที่หาดูยากๆนะครับ ก็บางท่านก็มักจะไม่เคยได้เจอเลยนะครับ วันนี้พามาดูครับ พามาชมกันครับ นี่ครับคือการขยายพันธุ์ของ สัตว์ตระกูล กบ เขียด คางคกหรือว่า ปาดนะครับ นี่ครับ เป็นสัตว์ซึ่ง อาศัยอยู่ ใน แหล่งน้ำใกล้ๆแหล่งน้ำนะครับ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ตัวนี้เรียกว่า ตัวปาดนะครับ ทางบ้านลุงบุญเรียกว่าปาด ก็เป็น สัตว์ที่ อยู่ใน ตระกูลของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ ก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ตอนเขาขยายพันธุ์นะครับ จะวางไข่ไว้ บนผิวน้ำนะครับ จะทำฟองอากาศ ตัวผู้ทำฟองอากาศ นะครับ มีเสียงเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าครับแกวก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 นะครับ นั่นคือเสียงร้องของปาดนะครับ นั่นครับ ก็มีการทำฟองแล้วก็ปล่อยไข่นะครับ ตัวผู้ก็ปล่อยสเปิร์มเพื่อ ทำการผสมให้กับไข่นะครับ จะได้ฟักออกมาเป็น ลูกนะครับ นี่คือการขยายพันธุ์ของตัวปาด ตัวกบ ตัวเขียด อึ่งอ่าง คางคก เป็นสัตว์ซึ่งอยู่ในตระกูล สัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ การวางไข่ก็ทำโฟมเพื่อ อยู่ริมน้ำนะครับ เมื่อลูก อ่อนเขาออกมานะครับ ก็จะได้ ลงไปอยู่ในน้ำเลยนะครับ ก็ที่เรียกกันว่าลูกออสนั่นแหละครับ เป็นลูกออสของกบของเขียดของอึ่งอ่างหรือว่าของตัวปาดนี่ครับ ลักษณะนะครับ ตัวเมียจะโตกว่าตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็คอยให้ สเปิร์มนะครับ เพื่อให้ไข่เขาได้ฟักออกมาเป็นลูกเป็นตัวนะครับ ส่วนตัวเมียก็ วางไข่ปล่อยเป็นโฟมอากาศออกมานะครับ โฟมนี้จะ ลอยน้ำนะครับ มีไข่อยู่ในนะครับ ซึ่งไข่ก็ผ่านการผสม จากสเปิร์มของตัวผู้นะครับ นี่ครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติวันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ใน เมือง เพื่อนๆที่อยู่ใน ตัวจังหวัดอาจจะ ไม่ค่อยได้ พบเจอนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในชนบทก็ น้อยนักที่จะได้เห็นนะครับ น้อยนักที่จะได้เห็นนี่คือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของ สัตว์นะครับในการขยายพันธุ์นะครับ อาจจะพวกปาด จำพวกกบจำพวกเขียด อึ่งอ่างจำพวกนี้จะขยายพันธุ์ ในลักษณะคล้ายๆคลึงกันนะครับ จะขยายพันธุ์ ปล่อยไข่เอาไว้นะครับมาฟักด้านนอกออกเป็นตัวด้านนอกนะครับก็อยู่ริมน้ำเนี่ยครับ เพราะว่าเมื่อลูกออดเขาออกหรือว่าลูกอ่อนเขาออกก็จะอาศัยลงไปในน้ำเลยนะครับนี่ครับลุงบุญก็เอาตู้เย็นเก่าๆนะครับ มาใส่น้ำเอาไว้เพื่อไว้ใช้ รดผักนะครับ เขาก็ มีโอกาสมาวางไข่นะครับ ช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับช่วงฝนตกใหม่ๆเขาก็จะ เริ่มวางไข่นะครับจำพวก กบอึ่งอ่างเขียดปาดนะครับคางคกเขาจะวางไข่ในช่วงที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ สภาพอากาศครับเพื่อนๆดูดิครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนตกมาครับเมื่อคืน ปาดก็ ออกมาวางไข่นี่ครับ ที่เก็บน้ำไว้รดมะละกอของลุงบุญนี่แหละครับนี่ครับ อากาศดีครับเช้านี้มีหมอกมีความชื้นนะครับเขาก็เลยได้โอกาสมาวางไข่นะครับนี่ครับ ก็ดูกันอย่างชัดๆนะครับวันนี้ เป็นวิธีธรรมชาติของสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับในการขยายพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปาดนะครับทางบ้านลุงบุญเรียกว่าปาด แต่ทาง ภาคอื่นนะครับบ้านเพื่อนๆ FC เรียกกันว่าอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่เป็นการวางไข่นะครับการขยายพันธุ์ ของตัวปาดนะครับของตัวปาด ก็ ฝากเพื่อนๆมาชมครับวันนี้ เพื่อนๆ FC มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องลุงบุญพาชมก็ด้วยการกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นแหละครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อนะครับจะแนะนำคลิปดีๆนะครับ ที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะครับ พยายาม เก็บ คลิปเหล่านั้นมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นการวางไข่นะครับ เป็นการขยายพันธุ์ ของตัวปาดนะครับ ก็หาดูยากมากๆนะครับ ลุงบุญก็เพิ่งที่จะ เคยเห็นนี่แหละครับ นี่นะครับเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกของตัวปาดนะครับลุงบุญก็เพิ่งเคยเห็นเช่นเดียวกันครับ แต่จำพวกกบ อึ่งอ่างก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ นี่ครับ จำพวกกบอ่างเขาก็จะไม่มีฟองครับ จะมีฟองก็แต่ของตัวปาดนี่แหละครับ จำพวกกบหรือว่าอึ่งอ่างเขาจะ ไข่ออกมาเป็น แพดำๆนะครับลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อผ่านการผสม ด้วยสเปิร์มของตัวผู้ก็จะลอยแพอยู่บนน้ำ รอในทำการฟักลูกอ่อนนะครับ แต่ของตัวปาดนะครับ ก็จะสร้างโฟม เป็นฟองอากาศลอยอยู่ริมน้ำหรือว่าลอยอยู่บนน้ำส่วนมากจะอยู่ริมน้ำนะครับ เพื่อป้องกันการ พัดพาของไข่เข้าไปนะครับจะเกาะติดอยู่ริมน้ำ เพื่อไม่ให้ไข่ เขาจมน้ำ เมื่อลูกอ่อนออกมาก็จะ ค่อยๆแทรกตัวลงไปในน้ำนะครับ เพื่อไปหากินเป็นต้นจำพวก สัตว์เล็กๆนะครับ นั่นก็ เป็นวิธีธรรมชาตินะครับ ของตัวปาดของตัวกบอึ่งอ่าง เพื่อนๆก็เคยเห็นนะครับ ตัว กบของกบของอึ่งอ่างจะคล้ายๆกับเมล็ดแมงลักที่ ละลายน้ำแล้วนะครับ จะมีจุดดำๆอยู่ตรงกลางครับเป็นวุ้นข้างๆนะครับจะลอยเป็นแพอยู่นะครับบนน้ำ จะอยู่น้ำนิ่งนะครับจะอยู่น้ำนิ่ง อึ่งอ่างหรือว่ากบก็จะวางไข่ในน้ำนิ่งๆนะครับ ช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับ แต่ส่วนตัวปาดตัวนี้นะครับ จะวางไข่ในช่วงหน้า ฝนตกใหม่ๆเช่นเดียวกันครับแต่ก็จะสร้างฟองอากาศอยู่ ตามต้นไม้ริมน้ำ ริมตลิ่งนะครับ ครับพอสำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชม วิถีชีวิตธรรมชาติของการขยายพันธุ์ของสัตว์ป่านะครับ ของสัตว์ธรรมชาติ สัตว์ มีกระดูกสันหลังครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับอย่างเช่นตัวป่าตัวนี้นะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบุญด้วยก็แล้วกันนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ